ฉันคือแขน ฉันคือแขน แขน แขน เย้ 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 ได้แล้วได้แล้ว I will be down ได้แล้ว เผ่าที่ยากที่สุดสำหรับผมเผ่าเอ็กโซเดีย เรามีฉันคือขากับฉันคือแขนแล้วผมดีใจมากทุกคนเพราะว่าผมกดมาเกือบพันตาแล้วครับทุกคนกว่าผมจะได้ augment ฉันคือแขนขาประมาณพันตาจริงทุกคนต้นซีซั่นผมกดไปกี่เกมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับสามารถเช็คได้ตอนไลฟ์สดผมเคยโชว์อยู่แล้วตอนนี้กี่เกมดูครับ เกือบพันเกมเพื่อหา rune นี้ปกติแล้วการที่เราจะทำเผ่ารุ้งตึงๆเนี่ยมันใช้ดวงบวกกับฝีมือขั้นเทพทุกคนแล้วก็ความใจถึงแต่ไอ้เนี่ยใช้ดวงแทบจะ 100% เลยครับผมต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ rune ฉันคือแขนฉันคือขาและอันสุดท้ายคือฉันคือหัวครับทุกคนแต่พอแขนขามามันจะการันตีแล้วครับแต่กว่ากายหงิดจะได้ทุกคนพันเกมอ่ะพันเกมจริงๆทุกคนกูจะร้องไห้อย่าไอ้ดับไฟกู โอ้ย ต้นดับไฟ แล้วต้องเลเวล10ด้วยครับถึงจะได้เผ่ารุงนี้อยากได้หมัด เหมือนว่าจะได้โอเคสวยเลย ปับ พี่มาละน้อง item ฟู โดนไปโดนไปโดนไปอย่าตัดเลือดผมอีกฝั่งตึงมืออยู่แต่ไหวครับสวยครับเลือดทุกหยดมีค่าเพราะเราต้องรีบเก็บเงิน up level ถึงเลเวล10ไม่อย่างนั้นภารกิจก็จะล้มเหลวและถ้าเกิดเงื่อนไขทุกอย่างครบเมื่อไหร่รับผิดชอบทั้งห้องครับสวยครับเราชนะอีกตาสองคนบนไฟลุกค่อนข้างน่ากลัวนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมมีโอกาสทำเผ่ารุ้งเผ่าโอ้โหแล้วเกมส่งกูจัดโยเนมาตอนเลเวล7ทุกคนเอาจริงนะเหมือนเกมมันสมเพศอะแบบเห็นผมสุ่มมาพันเกมแล้วอะมันยัดของให้โยเนะแล้วครับพี่มาละน้องและจังหวะนี้แหละฉันคือหัวฉันคือหัวฉันคือหัวหัวหัวนี่เธอฉันจั่วแล้วสินะถ้าใบนี้ฉันได้หัวเอ็กโซเดีย เกมก็จะจบ draw หัว มาแล้ว and I will be the head The Mighty Mage จะรับพลังชีวิต210หน่วยการคำนวณเสียหาย 10% และทอง 10% เมื่อเรามี Mighty Mage 7ตัวในสนามและเล่นไปถึงเลเวล10จะเปิดใช้งาน เย้ โอ้โหคามามาอีกโดยที่ไม่ต้องสุ่มเจอกันเลเวล10ยาวๆนะครับนาทีนี้อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าเกมสมเพศแหละครับเกมไม่ได้ส่งครับเกมสมเพศและไอ้นี่เล่น Mighty Mage เหมือนกันด้วยมันมีแขนขาหัวเหมือนกันไหมเนี่ยอ๋อมันไม่มีแขนขาหัวครับอ้าวนายมีกันดั้มเหมือนกันเหรอไอ้กันดั้มตัวปลอมตายซะยังไงก็ได้ครับเกมนี้แทบจะการันตีอยู่หัวปีศาจไปซะคาม่า ไม่เฟี้ยวกินไปอีกลูกนึงโอเค อีกลูกให้โยเนะครับ ห้องนี้จะเป็นบันไดให้ข้า เหยียบย่ำเพื่อมุ่งสู่ไมตี้แมนเผารุงเรียบร้อยครับปิดฉากไปหนึ่งศพจังหวะนี้แหละตัดประจันเซี่ยว ไอ้ไมตี้เมนตัวสุดท้ายครับอย่าแย่งข้า โอ้โหกูติ๊กแป๊บแม่งเลี้ยวเลยไอ้เป่าการ16เนี่ย แย่งที่หนึ่งแทนครับมึนเลยทีเดียวกูเอาอะไรดีวะอุ้ยมี3ดาวด้วย ไหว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  ไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ยังไม่อยากโดนดับไฟเลยว่ะผมโลภปะเนี่ยจริงๆผมควร reroll หาคาม่าขึ้น2ดาวก่อนนะไม่เป็นไรได้เลือดเรา93ได้เชื่อผมค่อยไปรีเวล9เผื่อฟุกได้โยเนส2ดาว โอเคครับยังไงตอนนี้เกมส่งแม้เราจะขี้งกในการเงินเราก็สามารถชนะมาได้อย่างฉิวเฉียดสวยครับคำนวณได้อย่างดีเยี่ยมสวยโอเค เจอกันเวล10มึงเตรียมรับผิดชอบกันทั้งห้องไม่มีข้อยกเว้นไม่รีครับกายหงิดอดทนครับจริงๆแล้วตามหลักแล้วเราควรรีเพราะว่าเราชนะ6ตาติดอยู่เพื่อที่เราจะเอาดอกเบี้ยชนะต่อเนื่อง3บาทแถม phase หน้า phase มันก็จะได้อีก3บาทมันคุ้มค่ามากๆถ้าเราจะรีเพื่อชนะ แต่ผมอดทนครับผมต้องขึ้นเวล10ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหและที่2เล่น Mighty Mage เหมือนผมด้วยทุกคน เราแย่งตัวกันผมต้องการแค่จาวานตัวเดียวอีกฝั่งมีจาวานแล้วผมอาจต้องรีหาจาวานสักตัวหนึ่งก่อนตอนเลเวล9 phase 5-1เรารีหาจาวานกันแค่ตัวเดียวเผื่อฟุกได้คาม่า2ดาวหรือโยเนส2ดาวด้วยโอเคสวยชนะครับสวยครับเกมส่งมากตานี้เจอกันเอ็กโซเดียพันเกมจริงทุกคนจะร้องไห้เกาะผงธนูให้โยเนะปึบปับปับขึ้นเวล9โลหา จาวาน ขอจาวานตัวเดียวไซล่าว่ะ ชิบหายแล้วไม่ได้จาวานเลย โอ้โหโอ้โหโอเคได้จาวานมาแล้วตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ สวยเลย บอร์ดเราแข็งขึ้นเยอะแบบนี้ตอนนี้หุ่นกันดั้มเรา3ดาวแล้วครับกันดั้มเราจะเป็นเมกาเมก4ดาวตอนที่เราเลเวล10ครับเพราะว่าเรามี rune ขาแขนหัวครบแล้วแล้วผมเจอกับที่2ที่เล่น Mighty Mage เหมือนกันมึงมาดิเหมือนผมจะไหวครับไหวครับไหวครับโอเคไหวไหวแบบนี้เจอกันเลเวล10ยาวๆยาวๆแชทเจอกันที่เลเวล10เจอที่เลเวล10เลยอย่างเงี้ยขายตัวหลังเอาดอกเบี้ยมา ขออีกแค่40บาททุกอย่างจะจบห้องนี้จะชิบหายไวป่วงเฮ้ย ห้องนี้มึงเล่น Mighty Mage กันทั้งห้องเลยปะเนี่ยกันดั้ม3ดาวเหมือนกันเลยแต่ผมจะเป็นคนเดียวที่กันดั้ม4ดาวเว้ยมาไหวไหวชิวไหวชิวกันดั้มเรา3ดาวโยเนะเรายืนฟันแบบชิวๆแม้จะดาวเดียวโยเนะเราไล่ฟาดฟันจนแตกหมดยกตีครับเรียบร้อยครับผมโดนไป15 damage นะไอ้น้องอีก2 turn เรื่องเงียบ top 4แล้วครับจบตานี้ทำได้เลยเดี๋ยวผมลงทุนขายตัวนอกเผ่าทิ้ง จบตานี้ จบ turn นี้เรา Mighty Mage ได้แล้วไอ้นี่กำลังจะทำอูดี้3ดาวครับบอกเลยต่อให้อูดี้มึง4ดาวมึงก็ไม่ไหวครับจังหวะเนี้ยแล้วมาแล้วไงก่อนที่กายหงิดจะเข้าสู่การันตีชนะในเกมนี้ครับนี่เป็น turn สุดท้ายที่พี่จะอ่อนที่สุดและต่อจากนี้มึงกำลังเจอของจริงเอาละครับ Mighty Mage เผารุ้งเฮ้อ อ๋อเลือกของก่อนจงเลือกซะเพราะนี่จะเป็น item ชิ้นสุดท้ายที่พวกแกจะได้รับมันก่อนที่จะจากโลกนี้ไปตลอดกาลโคตรเท่โหมันเอาโยเนะเราด้วยแน่อยู่แล้วครับมันเล่น Mighty Mage โอเคผมเอาของแทงพวกมึงสวย เฮ้อเรียบร้อยมาแล้วครับแชร์
Burn it.
Mighty Mage รุงในที่สุดเราก็ทำได้แล้วครับปลดล็อก The Mighty Mage นี่กลัวกันดั้มลุยเดียวเลยถอดของไหวป่ะผมลองถอดของดิแชทถอดของเลยถอดของเลยกันดั้มตัวเดียวไหวหรือเปล่าโชว์หน่อยไอ้ Mighty Mage ตัวปลอมอุ้ยมันอะไรอะมันขี่หุ่นแล้วมันกระโดดลงมาเหยียบข้างหลังหายไปหมดเกือบยกตีแล้วฟาดทีเดียวแตกหมดทีมวัน อะไรกันครับเนี่ย งงกูบอกเลยงงทั้งห้องผมก็งงอ๋อมันให้ Mighty Mage ทุกตัวขี่หุ่นโคตรเฟี้ยวขออนุญาตประมาทเดี๋ยวเราขายทุกตัวในบอร์ดหมดเลยครับเหลือแค่เผ่า Mighty Mage 7ตัวเท่านั้นที่เป็นเผ่า Mighty Mage รุ้งขายเลย ใครที่ไม่ใช่ Mighty Mage เอาไอ้มาขายตัว Mighty Mage ชิบหายชิบหายจริงน้องบาทเดียวด้วยแล้วกูเวล10หายากจัดโอเคกูซวยกูซวยกูซวยแล้วประมาทจนได้เรื่องแชทอ่าฮะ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 หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอาล่ะไอ้กายหงิดถ้าต่อจากนี้มึง roll ไม่ได้ Mighty Mage บาทหนึ่งที่เปอร์เซ็นต์ยากสุดเมื่อไหร่นะมึงซวยครับโอกาสได้ 5% ด้วยตัวบาทเดียวกายหงิดมึงกำลังจะชิบหายแบบของจริงครับตอนนี้ชิบหายฉายวันนี้แชทชิบหายฉายวันนี้เลยอันเนี้ยโอ้ Mighty Mage บาทเดียว ได้โปรดมึงช่วยมาที Mighty Mage บาทเดียวแชท Mighty Mage บาทเดียวไม่มาเฮียแล้วเฮียแล้วอันนี้มึงเฮียจริงๆกายหงิด แบบไม่จริงนางจริงโจ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ไอ้ได้ลูเซียน อ้าวลูเซียนอีกแล้วแชทกูขอโทษกับการผิดพลาดครั้งนี้ของกูขอโทษจริงๆผมอยู่ที่บ้านนี่เกือบ3ดาวสวยแล้วกูหน้าซีดเป็นไก่ต้มตอนเนี้ยอ้าวไอ เรามีโอกาสค่อนข้างหลาย turn แต่ว่าไม่ง่ายเพราะเงินเราน้อย Mighty Mage บาทหนึ่งบาทหนึ่ง บาทหนึ่งจริงๆน้อง บาทหนึ่งไม่มา แล้วแชทอ้าว กูซวยละแล้วได้ Mighty Mage เกือบทั้งห้อง ตอนนี้ต้องเอาของที่แพงที่สุดเพื่อ roll หา Mighty Mage ให้ได้สถานการณ์ผมมีแค่นั้นแหละครับตอนนี้5 บาท5 บาท5 บาทแพงสุด ต้องการเงิน reroll มา ปึก ปึกโอเคทุกคนผมรอด ผมรอดแล้วผมรอดจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้แล้วทุกคนเกือบแล้วครับกูบอกเลยว่าถ้าเกิดผมพลาดไปเนี่ยผมฝันร้ายมากๆน่าจะหลับไม่ลงไปประมาณ10 ปีจงรับความโกรธเกรี้ยวกูซะ พวกเราขี่หุ่นกองทัพ Mighty Mage กระโดดขี่หุ่นเลยดึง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 แล้วก็ฟาดมันเหยียบประวัติประวัติเลยแบมเหยียบ ประวัติ แบมแบมแบมแบ มมาเด้ไอ้นี่เที่ยวตัว1 บาทกูไปถึง3ตัวนี่หลากกระทืบซะ เกือบแล้วทุกคนเกือบจริงๆแล้วผมก็ตั้งใจที่จะทำอะไรให้คนดูตื่นเต้นนะเพราะเกมนี้มันง่ายเกิน การ entertain มันสำคัญที่สุดครับและห้องนี้ก็แตกหมดครับ กายหงิด7 Mighty Mage เผ่ารุ้งเป็นไงครับกับการแสดงของกายหงิดหวังว่าเพื่อนจะชอบนะครับ ก็พรสวรรค์ของยูทูบเบอร์ครับเป็นหน้าที่ของ creator อยู่แล้วที่จะทำให้คนดูตื่นเต้นและอินไปกับมันเฮ้ยเป็นเสียงสั่น <laughs> ได้แล้ว ใกล้แล้วครับทุกคนเราทำเผ่ารุ้งของ Mighty Mage Soul Fighter Star Guardian Crystal Gambit และ Battle Academia ได้แล้วเหลือเพียงแค่ The Crew เพียงเผ่าเดียวเท่านั้น The Crew ก็ไม่ง่ายครับเพราะเราต้องทำตัวเผ่า The Crew ให้ได้3ดาวทุกตัวมันยากเพราะว่าเงินเราจะไม่ค่อยมีเราเอาเงินไป reroll ตัว เผ่า The Crew 1 บาท2 บาท3 บาทจนหมดและ Twisted Fate ที่มัน5 บาทเนี่ยเราต้องรีมัน3ดาวเราก็จะไม่มีเงินพอที่จะเวล9เวล10หา Twisted Fate 3ดาวแต่ถ้าเกิดทำได้มันคือเผ่ารุ้งที่โหดที่สุดในบรรดาทุกเผ่าของ patch อนิเมะ patch นี้ครับแต่นั่นแหละอะไรที่มันใช้การคำนวณความกล้าฝีมือสำหรับผมยังไง Mighty Mage ก็ยากสุดครับเพราะว่าใช้ดวง 100% ครับต้องใช้ดวงในการหาไอ้ฉันคือขาให้ดูและแขนกับหัวมันจะตามมาต่อแล้วผมกดไปเกือบ1,000 เกมอ่ะมันไม่มาทุกคนต้นซีซั่นผมกี่เกมอ่ะเท่าที่ผมโชว์ไปในต้นคลิปอ่ะคือเพื่อหา Mighty Mage อย่างเดียวมึงบ้าปะเนี่ยมาขาดแค่ The Crew เดียวเราก็จะสำเร็จ achievement ที่โคตรยากอันนี้เสียทีเรามาดูครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่าและพอสำเร็จแล้วเนี่ยจะเป็นผู้เล่น 0. กี่เปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟรอรับชมครับเพิ่งตื่นเลยนะครับทุกคนขออนุญาตอาบน้ำครับมีคอนเทนต์เผารุ้งเมื่อไหร่กายหงิดยังไม่ได้อาบน้ำทุกทีเจอกันครับทุกคนฉุกละหุกจัด bye